ไม่ตักนะตายนะบุมไม่กินะไปชิีกันนี่หลอกนี่นะชิบเบิรนี่จะเป็นนิชามใจหันจะมาให้เต็ตะเวนเบิร์กแต่ไม่มามาเขาห้มไปหายชาพันธ์มาเขาห้อมอยากห่อมาเขาห่มเขาห่มเลยมาเขาห่มไปเดี๋ยวบุ๋เขาก็ใคีจะมาอยากไปจับกูช่างสันผู้ใดจะมาดีๆวันนี้มาคนห่องไผจับเจ้าคอยจัดการนี่อีนายสุกคนมาดอนเตงน้าเอาให้มดบาน ไม่ได้ครับไอ้บ้านเจ้าฮะเจ้าไงตีลุงเอาคนเดียวเราให้เด็กพี่น้องเนาะคนบ้านเรายรานาติเราญาตทีมงานเอาผัวเราไปฝากไปเจ้ยผัวผัวเราไปฝากเนาะพี่น้องนี่แหละลุงละอุกเลยฝากติดตามเบาโอริแนเดอร์พี่น้องเบิร์ตชูปุสุคนเนา ผูกตัวเองยังกันอะเป็นได้ไรเป็นได้คือคือผูกตัวเองไว้นั่นแนวคอยอาชีพสไตล์คายอยู่ไปไม่นะอันฉันเจ้านั่นฉันเจ้าน่ะฉันเจ้าขึ้นมาทั้งน้ามตกนรกสันได้เลยเชิญเจ้าน่ะเจ้าเคยตกนรกสันได้เลยเราเห็นยังคอยเคยปล่อยคนโทษอันนี้แหละนี่เคยไปปล่อยคนโทษคนนี้แหละ คอยและปล่อยคนโทยคนนี้นะเจ้าเคยตกนรกชั้นใดเลยขอหมายนะถ่ายนี่ไม่พบแล้วมาให้ถ่ายนี่น่ะพอแพดลงมาเออเออจำอันนั้นไามไอเอ๊อเป็นทหารแล้วก็วไอเอ๊อง่ายๆมีเสียงเจ้าห้ออยู่ลุลุงมานี่นะเข็ดยังอันนะเอายังใส่ไปว่าน้ามุนน่ะ ไปด่านนมันมุดหยดอาการสบาแย่แห้ง,งตอนนี้ยิ้มเดี๋ยว่ากินสองโชมัดตัวเองโชมัดอันนี้ต้องเอรับงาน,นแนวลูกเคยบอกให้พอเทานั้นวานลูกสาวอะไรวานแล้วมัต้องดึงเน,นื้อปลาไว้ในน้ำเข้ากับปลาวไว้ในหน้ำแล้วมันสิขึ้นก็นมันขึ้นมาได้ลงก็ลงมาได้ตายแล้วแค่ก็ขี้ร่ำก็มานะเนาะแฉบอยูอ่บ่กแฉบหยกโป้ดูจะแฉบน่อยโก้หยกโป้ ท่านคอยเองยกปอละทคอยตดึงยังไะเอเน่าผู้สาวคเราหายเลยแม่บท่านได้ป่อยนะมะนะกลกออกเบิ่งแล้วอ๋อผู้ไดเลยน้าเดชาวใบอาการพิษปกตินี่้วเนาะโสมมันตัวเอง ข่าวประมาทก็มัดเองตำรวจก็มาจับจักไปเนี่ตำรวจพิบาร์มาจับคนตำรวจพิบาร์เรามาจับคนตายแล้วตำรวจพิบารนี่เหมือนอย่างอระ่าทเงินสบายได้แล้วเอาโซมัครเอาตัวเองตั้งจิตได้สบายตั้งจิตกันทูคอยติดกันกับบาลอะไรเจ้าพยานใช่ปะ ดันแล้วไอ้กบุ้งก็เห็นแล้วมันก็มาติดกันมันเมีเ่เซี่อกนี่จังานได้ไหมเอ้าใส่เกือผู้ใดบันี้ใส่เกือใหม่เลยเขคอยนี่แหละเขาลักเราเตือนคอยเไมีนาซื้อใหม่มาเขาลักเอาแล้วคอยใส่เปิเปดเปิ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 ดเปเปิดเปิเปิดเปาดเปิดเปิดเอาดเปาดเปิเิดเปิดเนิเเเปเป เกือบแแต้วาไปหเราเด้อเด้อไอซิมาหาใหม่ดอกเอนเออครับเกอะะาัเบโกห่าเด้อกอปกโยโกะนัตัวมืออิสลามเี้ยเอเด้จะไปใส่เด้อไอซิมมาให่เด้อมือเด้อ

พอเห็ดอาการเมียเลยนั ouais> ้นเห็ดไปนะเห็ดไปแบบให้อากาศเมีดีขึ้นเนาะเนี่อเห็ดทุกวีธีหล่อน้ำเม่นเห็ดทุกวีที่ช่างละแล้วเมีเราดีเศ้าเราแล้วขาเห็ดได้บัาเห็ดว้าน้ล่ะก็บอดยังก็บอแดยังไงดอกกัะไ่ต้นกระนหาเั็เราก้อนนึงแต่มื่กี้กย่าสบอีกคุณลาวะเนาะคอบอคออ่อนอยอมยังรียเป็นนี้ก็ให้ช่วงให้เช้าอินกินยากกับให้ดีไปเด่ มาชวนมียมึอะหรือมียบมึอะจด้หยางมึอแล้ววะตบบดมากเบอยู่ในเืเนี่มากเลยครับกับยันจับจันหยเขาใช้ปุยอ้อยบ่ะตัดอ้ยดีตัดอ้ยตัดอ้ยตัดอ่อยเป็นลำดีตัดอีกเป็นหมัดอีกรอบกระดุกระดย่งอะไรเถิดดุได้เถิดกระะิ่าบดุดุตัดอ้ยตัดยาง นี่เราเราเราป้องนี่กระโบนี่อะร้อยตัวสี่พันหกพันอย่าดี้แมนไก่ตัวหนึ่งกระโบ่ไก่กรบโบมีก็เอาเสนปลาก็ไดปลากระมีอยู่ไก่ย่าไก่ต้มปลากระบอลนี่นั่นแล้วไก่เนี่ยคอขอปลาบอนให้กรไดมีไก่บ่มีอะละจำยาบ่จำเงาเนอะเพราะว่าเป็นไฟนี้เนาะเจนนี่เห็นป่ะ บมอผ่าเธอต้องประแจวประแจวเราคนในเจ้ากี้ก็เฮากับมากับมหาเจ้าเจ้าเป็นผู้หักผู้ห้องอุ้หัวแต่คนเดิมันคือกินคือปลาเราแล้ว,ะว<น>จะแดงว่าแล้วชำน,นึกพิษเนาะชำนึกพิษที่บ่ได้เอ็นบอกเก่าผีหนไเห็ดน้ำผีน้ำสางบริเฮ็ด ใช่ไม่ Raw ้าแล้วว่าคะนกคือได้เั่นน่เราเห็นนี้แล้วจะได้เงินเดอยเจ้ากับดำรานงรนจ้กก็มือทีม้พอให้แม่เพิ่นเอามาอห้มออให้เม่เพิ่นพม่เพิ่นครอบบอกพี่ครอบกว่าพนี้เพิ่นเนาะแวัจะนอนจาพอบีให้แล้วว่าจะไวเบชุบายเห็ดหรจังนั่นน่ะอ่านมาด้วยจวไวเห็ดอย่างนันน่ะ ป่ามันมีฝ่ากับตัวนี้ชองมากกว่าสามนี่จักเป็นอันใดเป็นอันใดน้ำแน่เนาะตาโบเห็นเฮาก็ได้อยางเห็ดไปเบิดเนาะโตเห็ด <c oughs> ไปเบ็ด <c oughs> ป่าเราข้าเหน้าวราจะเอาไปเอาไปยันเอาไปยันแบบนิวมงไทยจะว่ามีแบบอันแบบประสาทนะอืมที่ทันยาเนาะโดยให้เพิ่นวางใหญเอามเามเชียร์ยู่แล้ว ้ยล e เมื่อได้หักัเพืนเ้ไอ้เท <hi> ิดเพิ e. ่งว <election> ่าอยู่ไอ้เทิดเอาไปเพิ่น่ะกดีทีอไอ้เทิดปหักษาว่าบ้าวมีเงินมีเงินเงินแล้วทานปงอยู่ไทละปงนะไอ้เฉาไบกบอจอยด้นี่นะไปยังเนอกโอ้ีนะมาเริ่มลุยเลยได้บาทไปกันยุ่ทำมาได้ได้นบ่เพกันลุยนะเออำบอจจอย พ่อแทนเหน่ว่าชิวงที่เ้าอีไว้ชาวใบเอ้เออเรียวมาชาวใบแลรี่นูชิว่าชงให้พ่อแทนชงไมค่อยมีจางไอ้หอยเป็โคลฉันั้นนะเนาะโคฮุกนาไทยดินน้ำคอยหอยเระพอแพาดะอันอยู่ในโรงพยาบาลแหละตัวไม่ยาคอยไม่ยาคอยไปหลอกขาวอนเมืองไทยมึงยหลอดเอาก

อะไรลูกพาเราองดิเลยนะพายเนี่ยพอเถิดเราไปสร้างออยากเอาหอบอยากเอาอยากเอาหับอไปนสบายอยู่อ่ะเราอยากเอาอยากเอาในห้องก้องงมงมอไเไปพาลเดินไไนี้เขย่งว่ะอเจาะไปเยบอเถิดบเลยเราซื้อเอเรเป็นแพทย์นะเราไปเลยนางยาปมือเ แล้วบ่งในคลิปบ่โดยอืมเราเห็นเกิ่งแเอาเดี๋ยวคนเราเฝ้าหนีแล้วเห็นมาแล้วปุ๊บห่เอบ่วัดเพราจะโมหะสายไปซื้อเลยไปมาไปมืเอาดอกไปลานซิโม่นะพันอ้าเอาไเอาไปลานมไปซื้อไปมาไปหยัดพืช่องนั่นเอาลงช่องเจ้าอันนี้นะชอต้อันี้ช่องต้นฮ่าาง่อากัน ตายยังคอมันจะมีนมนะกระเทยนะจาบปืนอจะบุกได้กระเทยนะเปิดเติมน้านะกรเทยลาลกเดี๋ยวนี้ะคอยฮี่มีดักก็มีกระเทยนม่นานด้สบายกระเทยผลปานนมเป็ดอะไรเอาไปเอาไปต่านมมุนเป็ดเนาะปานน่เี๋นี้เปอไรเราเป็ดไกลปลก้ใไกลไลเอา จะาวาด้วยเฮ้ยโพอได้มีไข่เด้เอามาพอไปโตสัตว์สี่ขาสองขาไปบัดหันเอาเฮ้ยเฮ้ยไข่นากรามีไข่อยู่เว้ยไอ้พญานาคไอ้พญานาคนะเราเป็นไข่เราบ่เราไปย็นให้ยนะสไว้ไอ้สุไว้กินไข่ลาวนะบอกกินอี่หนึงซิ้นเลงห้าวไอ้พญานาคเอาไข่ไก่กับไข่ไปอะไรสุไวยกินก็เลยไอ้สุไว้เป็นไอนาคไอหน้อย สบายสบายสบายจะมาอยู่เพื่อนเจ้าญาิจะมานอนนะผพุลุงนี่เด้อนี่ัวลุงจะไปไปน้ำอ้อยไปน้ำอ้อยจาไปช่อยไปที่ทาหินน้ำอ้อยเอาพะวาขอยโยพลเนาะเดียรเทิกันมาลาะมาหน้าราเนอยู่ในอไทยหันนะคอยชิปน้ำอทยันะอทยนกันอทยนะบไปเป็น กันมแล้วเนียตับอิอยู่ันน่สางวัปลายรางวัลอยู่คกสีรงวัลอ้าอันนี mm ้เลยเบงแกนกุศแกนกุศสั่เราตัวเอางนรอยู่นี่โรดอยู่นี่เรใจเป็นนาโปาารอยูนี่รดแกไป อ้อของเจ้าคือบะถือเนาะบถึไงนะอาวเสียอยงน้องทนไ้อันนี้นะก็ไปจับไันี่กันงอยากใหญ่อะไรอยากไรก็ไอโกกลวอันนี้ายกะออแกนปูสัร์ไลต์เมองไทยลยันกระถานะก็เอ้ยนี่ะก็เอ้ยเรานี่ยเนเนีหนนกเอาสิล้วไยังมันขึ้นเราในตากันนี่ควัดขึนเนี่นี่นี่อันนี้นะอยโดดดจกขึ้นโคเวตอันนี้นันตีนกันนี่ไข่ไข่กระนั้งไอ่ไปสวรรค์นอมใคยนี่คอ่านไป ความจริงไะใครยังไม่ทำให้ตายโตใครแน่อาร์ตไว้เดินนุ่มอาดไว้เด้อนุ่มด้อมันหมู่สิขี้เดียดเนะาะไปเดียดกันเลเจ้าโรคโควิดเราไม่นะตอนโควิดจะอยู่ไทยบ่หไบโควิดนั่นสุขยัยโควิดสุขยัยไปลนซื้นโควิดนะ สุกอไปฆ่าแมงควิวแนี่สุกอยากฆ่าขึนแมงควิวแพทไปนอสุกหลับไวายนะเขาสุกอยฆ่าแมงควะอยู่พืนนี่สุกอากเคลียขึ้นะแมงควแมงควสิบเก้านะนี่ก็อยู่บนนี้ลโลง้บได้เเอาสบายไปก่อนคอยมาตายนะคย พี่พี่าใครจะตายนะยังคูข้ามใครยังพูปอนตายอยังคูข้ามใครยังพูปอนตายอะไรเป็นสะพานลอยก็เลยสุกอยไปหางงมหอยโมบุญเหลาเอาเท้ากันกันแมวมาไล่ยเลยสุกอยพอนในน้ำเอาเท้าพอนกันกะทักเอาแกะพอนกะไม่เลยสุขีพอนกะลา อะไรไม่냐คอยน้ำไปแต่งเพลงตายโลดหลอวะอจะผู้น้นสกอยรักแม่พอลูกแค่เนาะบอกได้บุแค่เพคนนะอันไม่ย냐คอยน้ำเป็นเยอะจานต้นมาใส่เวนใส่กรรมน่ะเป็นตลาดตลาดเซโนอับไว้เลยพอคอยไหละก็ใส่เวนใส่กรรมเป็นตลาดนะไอเลิฟอยู่แล้บเขาวาเลือกอตัวมันดอกบัวนั่นเป็นเป็นโซฟาดอกบัวเป็นโซฟา ดอกบาแล้วเป็นอีใบเจไเป็นรีเอาไาเลยน่ห so ัชวนแม่ได้กินน้ำกินน้ม่ไท้ทองได้ดอกบาได้ยูนึงก็อ้พอออกดอกได้เราเอาได้เราบีนะก็ีได้ได้ไปได้เอาไอ้เธอหน่ะโดยพ่อนเอาป้าเราบูจักเอาไปใช้เอาไปผ่าคุณแล้บะ ไปผักก็ไม่จะไปพักนน้องไงยแก้วละอมัดคอเอาแล้วก็จุ่มลงเอาไปดึงลงแล้เอางมลงน่ะเอาเงินเอาเงนเอมาพยาลาเอาลงไปงมอะไรมาพยายาอยู่ลงนะก็อไปไรู้แล้วเอาสิลงไปงมเอามาพยายาอยู่ลงนะไปแตะไปลงดูในน้องแก้วแล้วมาอ่อนมาย้อมเหรอฮเบื้องอากาศแล้วก็นเนาะถ้าเรารู้แน่เนี่ย ก็บอกอาไปผู้ใหญ่เพิ่อนๆก็บอกได้ว่านั่นถ้าเราเบิ่งเงี้นะถ้าป้านี่เราไปแบบนี้นี่ยนะก็ไปเห็ดปีกแบบนี้ไปเห็ดปีกมันป้าเราไว้มันบ่ได้ให็ด่างนะเงินก็ไปเห็นนะพราะมันมันเป็นคนท่างที่เขาค่ามีแต่ดูกงีญยันนะเพื่อนนะมันไปนะพลังผัวเฮาได้อเหายน่ะเพราะว่านั่มันแซ่บอยู่ถ้ำบนบังเทากับบังแกนั่นอยู่ถ้ำบนมันน่ะอันสิเจ้าก็แนมเสือกเลยเห็นยุยน้ำมอยนะเห็นแต่แบบนี้พราะเพรเห็นเราแบมือแบบนี้นะอาจารย์อาจารย์น่ะ แบมือแบบนี้และโตเลียินแบบนี้โตครึ่งไว้แบบนี้ได้ในนี่พญานาคคบกันสองโตนี่งแคลเซียมในนี้นี่นี่ในทางล่างได้ทำผาอยู่นี่นะยูทางนาก็เลยนี่ทำผาหน้าฉบ๊อกเกยเมนบบแอนแนวบอแอนเนาะเมนโควิดสิบเก้ามันก็อยู่ในนี้เลยในนี้ในนี้โควิดสิบเก้าเนี่ยทางเวียดดีเลยในน้ในนีนี่อยู่ในข้างนอกนี่นี่ เออจไปมงต่างกกับวิพลนและเขาเลยนั่นเป็นไงจววันกเยลอยไลอยนะแตไอ้ก็มีมวงอันนี้อม้วงมาในมวงอยยะบรีนั่นมาถักไาอยะบรีนะไยว่าแม่ปลทองมาแม่แม่ปลทองมาถักาอยยะบรีนนะีคนเบิอยะบรีน่ทานอยะเอ้ยมวนนั่น ถ้าพว่าแตกปากแะไรก็เงยขึนนี่ดิมาเลยได้คนไ้ได้ผู้ชมอยู่ก็ได้คูเลยลนยาวแวว้อบอาเ่อจอ้อนักเจ้านี่แม่นนักสิเจ้าผู้ได้โทษเนาะคอยประกันนมาพูนพูนพูเบิงข้างนั้นเบิงนะพู ปจกตนตอกไปจักตนไปอยู่พพ้อ้เยถึกป้านะแม่คอยนั่นน่ะอนันพงษก็คอยนั่น่ะน่เราเบ่งอยู่อยู่สี่ใดนั่นได้นั่นนั่นน่นะมังยมนะไม่งมากมายาคอยอาสิไปเบาย่างพวกนั้นเออเฮาน่ะเอามาได้แม่นว่าเขาเป็นนี่ยงเขาเป็นเอมีแหงตาตาชดเชินขึ้นกินเข่ากินเข้า